ทีนี้พาไปดูการดำเนินการเกี่ยวกับกิจการฮัจญ์นะคะ รองอธิบดีกรมการปกครองค่ะ ยืนยันความพร้อมในการดำเนินงานกิจการฮัจญ์จะสามารถออกวีซ่าให้แก่ผู้แสวงบุญที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ได้ครบทุกคนก่อนเที่ยวบินแรกในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ค่ะ นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร รองอธิบดีกรมการปกครองเปิดเผยถึงความพร้อมของการดำเนินงานกิจการฮัจญ์ของกรมการปกครองในฐานะสำนักเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย ประจำปี 2567 ว่า ประเทศไทยได้รับการจัดสรรโควต้าผู้แสวงบุญจากซาอุดิอาระเบียจำนวน 13,000 คน และได้มีผู้ลงทะเบียน 7,738 คน ทางสำนักงานเลขาธิการได้เริ่มประชุมเตรียมการฮัจญ์กับกระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ของซาอุดิอาระเบีย เป็นการสะท้อนปัญหาในปีที่ผ่านมา และการเตรียมความพร้อมในปีนี้ด้วย รวมทั้งหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานการบินพลเรือนซาอุดิอาระเบีย สายการบินที่ทำการขนส่งผู้แสวงบุญ บริษัทที่ให้บริการฮัจญ์ของซาอุดิอาระเบีย และสหกรณ์รถยนต์ขนส่งผู้แสวงบุญ
ในส่วนของสายการบินที่ทำการขนส่งผู้แสวงบุญในปีนี้นะครับมีจำนวน 3 สายการบินด้วยกัน ก็คือสายการบินซาอุดิอาระเบียแอร์ไลน์สายการบินฟลายอาเดลและบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ผ่าน 3 สนามบิน คือสนามบินหาดใหญ่นะครับแล้วก็ที่สนามบินนราธิวาสและสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งผู้แสวงบุญจะออกเดินทางเที่ยวบินแรกในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ ด้วยบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจากสนามบินหาดใหญ่ไปยังเมืองมาดีนะห์ซาอุดิอาระเบีย ทางนี้สำนักเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยกำลังดำเนินการออกวีซ่าฮัจญ์ให้แก่ผู้แสวงบุญชาวไทย ขณะนี้สามารถดำเนินการออกวีซ่าฮัจญ์แล้ว 6,000 คน เหลืออีก 1,738 คน และจะดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับก่อนเที่ยวบินแรกจะออกเดินทางภายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ครับ